คนจนจ๋ำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปตี้อี่น้องคนงาม พอไปเถิงอ้ายจะฟังเอิ้นถาม อี่น้องคนงาม กิ๋นข้าวแลงแล้วก่อเจ้า
น้องได้ยิน
เขาปิดประตู๋ดังปัง อ้ายเลยฟั่งจึงรถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา ได้ขี่ฮอนด้า หรือยามาฮ่าไปได้จะใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า 125 ก๋ายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินจะฟั่งลุกต๋ามไฟ แล้วเอิ้นออกไป อ้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า
อ้ายได้ยิน
ยังมาผิดใจ๋ แต่ว่าจะขายนาซื้อคาวาสักคัน พอไปเถิงอ้ายจะเปิ้ลน้ำมัน หื้อน้องแจ๋นควันต๋าจัง สาวมอเตอร์ไซค์